หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ้าพ่อน้ำปะนะนะครับพระจันทร์มหาวิรัตนะครับคงจะมาเตรียมน้ำปะนะมาถวายนะครับนี่นะครับหรือจะมาระบายสีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนี่ยเอียยังเอานะครับต้องมาไล่สดก่อนเด้อนะครับเจ้พาพ่อน้ำปนะวัดบ้านเก่าบอนะครับพระจันทร์มหาวิรัตวิรัตนูนะครับรเรียนทำเก้าประโยคนะครับแต่วันนี้ไม่รู้น้ำปะนะจะมาหรือเปล่านะครับเด้อ ว่าจะขึ้นไปด้านบนแต่มันท้อนะครับเดินมาเมื่อไหร่ก็ท้อนะครับอาจารย์ให้เพิ่นดึงเสียขึ้นไปรดบุหรอนี่นะครับพระอาจารย์ท่านนะครับกําลังระบายสีนะครับโอ้ยบางทีพันเหยียบเนื้อเนาะมัน่เป็นแต่ไปชืนเท่าใหม่ได้ยังนี่นะครับดูที่อาจารย์ท่านเหยียบนะครับนี่นะครับฐานที่มั่นนะครับโอ้ยจะจะป็นเห็ดนบ หนึ่งสองสามสี่ห้าปีนขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับดูพ้าจารย์ท่านนะครับไม่รู้ทําดอกหรือทําใบกันเนี่ยนะครับเนี่ย <c oughs> ไม่รู้บอกดอกหรือใบกันเนี่ยนะครับต้นหลิวต้นม่นไม่ตน้นส้มสาบวครับ <não S 1> <c oughs> ต้นอยัน <c oughs> นะ <c oughs> นี่นะครับกาลังกับผมอัตมรรภาพก็ยังเฟื่องฟ้าบ่าเนี่ยบบเมียนเตีย ต้นต้นไม้บนสวรรค์นะครับก็เลยค่อนข้างจะเรียกชื่อยากนะครับเด้อนะครับมีช่างอยู่ด้านบนอีกนะครับแต่ว่านะครับกําลังของผู้จะไปถ่ายรูปนี่ก็ลําบากเหมือนกันนะครับอันนี้ลอกเรนแรนี่ไม่หยังครับนี่ครับนี่นี่อะไรนี่อ้ง่เนะครับเนาะมันมันสลับสีกันมันง่เนอเอามันงง่เดีครับมันมีสีตัดกันนะนะเลยทําให้เด่นเลยนะครับนี่จะบอก ดอกซา <Okay. S 1> กุละบัวจังวา่าเนาะแล้วถ้าผู้จะคิดเนาะดูผีเสื้อนะครับนี่นะครับตาะนัดสร้างภูมิปนเทศดก็ยังบ่บ่ฮู้ว่าเป็นดอกอดนะครับเป็นความตั้งอ,อกตั้งใจของช่างนะครับรังสรรงานออกมาด้วยหัวจิตหัวใจจริงๆนะครับเพื่อฝากไว้ในบวรพุทธศาสนานะครับไม่ได้มีค่าจ้างแรงงานอันใดนะครับแฟบอกรยันกาแฟบอคร้หลายแก้วลยมือนี้ นะครับารารย์ท่านบอกว่ากาแฟมีหลายแก้วหลายมือมันสันนะครับมือมันสันนะครับแต่ผู้ไรสุดนี่ยังไม่ได้สันเด้อนะครับเด้อนะครับนี่นะครับนี่ดูนกยุงของพะอจารย์ท่านนะครับก้าผมาตมภาพก็ดูมาหลายตัวแล้วนะครับมันจะไม่สีแบบนี้นะครับนกยุงนะครับสีม่วงม่วงสีแดงแดงนะครับนกยุงนะครับนี่นะครับนี่ตัวเล็กสุดนะครับลูกมันนะครับนี่เอ้าลูกขึ้นหงวันเลยสิฮะ เด้อนะครับคงจะใช้เวลานานนะครับผู้ใดใครก็ตามนะครับยังไม่คนในหม้อเขาบอกแล้วบอกว่าอย่างตัวนี่ผสมพันธุ์กันออกว่าเป็นอันนี้แมงกระเบี่ยนมีบัวอ่แมงกระเบี่ยนพันธุ์อั่นเอานะครับแล้วแต่ใครจะจินตนาการนะครับผู้ใดใครก็ตามยังไม่เจองานจิตกรรมนะครับไปเจอที่อื่นมันจะมีแค่คนเดียวทํานะครับมันก็จะเป็นในแนวเดียวนะครับแต่ว่าพี่วัดบ้านเก่าบ่อนนะครับหลายช่างหลายความชิดหลายลีลานะครับ หลายลวดลายนะครับก็เลยเป็นสิ่งที่แปลกนะครับเวลารลังสรรงานออกมานะครับมันก็เลยวิจิตพิสดารนะครับยังบรรยายไม่ได้อยู่นะครับว่าจะเป็นต้นอะไรกันแน่นะครับเด้อนะครับเอาขอย้ายเปลี่ยนมุมขึ้นไปด้านบนนะครับต้องเสีย500บาทนะครับค่าขึ้นมาข้างบนนะครับมหาเล็กนะครับนี่นะครับช่างใหญ่นะครับมาดูงานเองเลยนะครับนี่นะครับ ผู้วางโครงสร้างนะครับออกแบบถาวรชีติยมมหาวิหารนะครับช่วยให้พระเดชพระคุณลวงตานะครับสร้างงานอันวิจิตพิสดารนะครับโดยเฉพาะอหัวแก้วนี้นะครับเป็นฝีมือของคุณโยมนี่นะครับออกแบบทุกอย่างนะครับแต่ว่าฝีมืองานทำนี่คุบานชันอยู่ตรงนี้นะครับเดินนะครับสี่ขึ้นมาเบงได้เบอร์ลิ่มหื้บวาเนาะโว้ยขึ้นแจ่งกันวั่ท้าแล้วนะครับเนี่ยท้าแล้วนะครับเนี่ย กล้องมีลอยเล้าแล้วนะครับพูดมากเกินไปนะครับเด้อนี่นะครับพระอาจารย์นรลลงชัยติตะธรรมูพร้อมกับช่างตาลนะครับช่างใหญ่นะครับเนี่ยอันนี้เป็นนกนกแขกหรือนกเอี้ยงก็ไม่แน่ใจนะครับเนี่ยใหญ่างรนิยังสิอใหญ่่่่ตออโนนกกับารทีคะธิบายฝั่งแนวอันดอกบัวกับพระธาศะปรนุ่มนี่แม่นี่ฮะต่อค่ะนุ่งอธิบายค่ะแม่นนะครับ ว่ายังไงเนาะช่างนะครับทำไมจึงได้สร้างดอกบัวนะครับมีประทาดพนมอยู่ตรงกลางนะครับมันใหญ่เป่าานุมันใหญ่ค่ะพอลูกเป็นคนอไ้เอาเสียงมาสิเของมาไกลยังอยู่ไก่บนหนั่นเนาะไอ้ลุงงมันใหญ่ค่ะเอาโบตโบตครับมีความมายังไงเนาะบ้านนี่หอคะร้านโพธุ่นร้านโพธุ่นมัสสันเฮ่บ่งหูจัก วันนี้กระผมมาตามภาพนี้เลือกวันถูกจริงๆนะครับช่างใหญ่มานะครับนี่นะครับมหาเล็กนะครับคนที่ออกแบบนะครับหอแก้ววัดบ้านเกาบอนะครับทั้งถาวรเจติยมมหาวิหารนะครับเด้อนะครับแต่พระเดชพระคุณลุงตาเขาเปลี่ยนแบบหลายครั้งนะครับเปลี่ยนตรงนั้นตรงนี้ให้มันเหมาะสมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เนน่ครับนี่นะครับช่างมหาเล็กช่างใหญ่นะครับดังทั่วประเทศนะครับนี่ฝีมือฝากไว้หลายที่โดยเฉพาะนะครับพระพุทธรูปนะครับงานลวดลายต่างๆนะครับเด้อนะตอนนี้ให้ลูกหลานนะครับเป็นคนทํานะครับทั้งพระนะครับทั้งโยมนะครับได้ช่างต้านนะครับนี่มาลงสีนะครับระบายสีนะครับโอ้ใส่เวลาดนคับได้ยินเนาะนะครับจนได้เอาไม้มาค้ำไว้นะครับ ด้วยยามันเปลี่อนบ่แม่นภาพกับ่านมองมือนะครับนี่นะครับมันไม่ใช่ง่ายๆหรือนะครับว่วจะได้แต่ละลายนะครับก็ผมมาแต่มาภาพก็ว่าจะขึ้นมาหลายครั้งแล้วนะครับแต่มาถึงแล้วมันเปลี่ยนใจนะครับมองเห็นความสูงนะครับแต่ว่าโยมนะครับเก่งเหลือเกินนะครับมหาเล็กนะครับพ่อมหาเล็กนะครับนี่นะครับสามารถขึ้นมาได้เลยนะครับยังท้าท่านอยู่นะครับเมื่อตะกี้นี้นะครับแต่หารู้ไหมว่าท่านขึ้นไป ตั้งแต่ยอดแล้วนะครับดื้อนะครับใส่ะอาจานั้นลงใช่เห็นมงได้บานนี่เขาเอื้อนยังครับวงนี้ครับนี่ลายหัวเสาเนี่บอกเป็นกีบมันกีบบัวอยู่บัวเอื้อนหัะมานนี่แหละครับยิ่งแยงนี่บัวครับบัวหัวเสาเนาะนี่เนาะนะครับนะเดี๋ยวขยับไปจังหน่อยก็้าเห็นชัดกว่านี้เนาะนี่นะครับดูความสูงข้างล่างกับข้างบนนะครับจะได้เห็นชัดเจนนะครับ เด้อไม่ใช่ธรรมดาเด้อนะครับลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับทำงานถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชาอาจริยบูชานะครับเทิดทูลทินบุรพาจารย์วัดบ้านโกโบนะครับตั้งแต่สมัยหลวงปู่เขาอนารยโยนะครับมาสร้างบาร,รมีที่นี่นะครับเป็นทินฐานบ้านเกิดของหลวงปู่นะครับแล้วก็นำพาหลวงปู่มั่นหลวงปูเ่เสาหลวงปู่ฟัน่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาเผยแผ่ที่นี่นะครับประเดชษฐประคุณลุงตาก็เลยตั้งอกตั้งใจนะครับจะสร้างสถานที่ปลูกสร้างไว้นะครับเป็นอนุสรณ์นะครับยังมี มเม็นลูกปูอยู่บ่ครับนะครับนี่นะครับลองเจ้าววาดวัดบ้านเก่าบัวนะครับอยู่ด้านโน้นนะครับสูงขึ้นไปอีกนะครับโอ้ยผมยังไม่โดนเด้อเนาะสิครับขาไปอ้อมล่นนะนี่นะครับนี่ท่าดีครับท่าดีโอ้ยสิได้กล้องบ่ได้กล้องฟิล์มบ่กล้องเงินถ่ายรูปธรรมดาบ่ได้เอาไม้รำไหมไม่ยังไงกันขุดเสมอเนี่ พยาุดเอ้าบ่มันจะคลองออกแบบเองไหมเนี่ออกแบบอยู่แต่ว่ามันด<ล>เดแยวบางแล้วมันบอลคือจังซี่เตียงโน้ี<ดล>่แก้ว <sk r suficiente> นะครับช่างใหญ่มาทวงแล้วนะครับแบบลุงปูเห็ยนยังครับนี่ครับเจ็ดกู้นเนีค<ณ>รัแบเบจ็ดกู้นเนีเตียงผมไปบ่ฮอดครับตรงไปกล้องนี่แล้วไปไทยเป็นลังแบกหนักโอ้แบกหนักจนนี่นะครับนะครับ <esti> มุมมันเล็กเลื่อนนะครับเขาบอกว่าขุดอยู่ดอกเตี้ยขุดเนาะนะครับเด้อนะครับมันสูงนะครับลงมาจะเป็นฉบุญผลเลยเฮงงานยังอยู่ผลเฮงผ้าหนาปวกยู่เป็นฉบุญไปดลระเบียนอีพีเอทยูหันสะก้อนกับพระท่านเล่าสก้อกับพวกนี่แล้วบอกปิงกับไปอยู่น้ำกันแหละจะให้มันไปซอยจังแล้วหลายทีที่ดูแลงานอยู่นี้สามทีทีคุณบอก ลูกไส้หัวลูกไสหลาลูกไส้ลาเนาะครับ <laughs> จะบอกว่ามีร้ายเมียก็ได้นะครับ <laughs> <laughs> คนรูปรล่อหน้าตาดีนะครับเป็นธรรมดานะครับ <laughs> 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 เมื่อเหมือนครับทางปู่รับถ่ายกลองไปบ่เห็นยังเลยครับยังน้อยยงเท่านี่ตัดแล้วก็แจงเอาได้สองเดือนสามเดือนเด้อนะครับวันนี้ไม่รู้ว่าความอุตสาหะรระการได้นะครับดุนบรรดาลนี้ขึ้นมาด้านบนนะครับปกติก็อยู่แต่ด้านล่างนะครับไม่กล้าขึ้นมานะครับถ่ายเฉพาะห้องน้ํานะครับแต่ลายนี้ก็มองเห็นอยู่นะครับแต่มัน วันใจนะครับไม่กล้าขึ้นมานะครับเด้อนะครับสงสัยเห็นพระอาจารย์นะครับมหาวงเดือนนะครับยืนบนไม้ไผ่ลำเดียวนะครับนะครับก็เลยอยากจะมาถ่ายนะครับเอายังมีผู้อยู่สูงกว่านี้อยู่บัวคำานี่เด้อนะครับนี่ติดบัวหัวเสานะครับตันนี้ชนตัวนี้สีไสสีท่องอยู่บัวนี้ฮอให้ลมอีให้ลมไว้ต้องพีน้บ่ให้งาย ไ้กลมกัวนี้แมนไ้กรมกัวนี้กม,กมเดี๋ยวขออนุญาตไปทางลุงปู่ก่อนนะครับจะได้ชัดเจนกว่านี้หนะึ่งสองสามสี่ห้านะครับมุดมามาชนกับตรงเล่มแบบนี้นะครับไม่รุดแตกกี่เข็มแล้วนะครับเนี่ยนะครับมาถ่ายลุปลงปู่นะครับกําลังทาสีโอ้ยนะครับอันบบมีสายอันอันนี้บ่ครับยังก็อัน ใชแบบรัดป้องกันเซฟตี้บ่มีเนาะเด้อนะครับอันตรายนะครับขนาดกระผมมาตมาภาพมานี่ยังโดนแหลมๆนี่อยู่นะครับเนี่ยเด้อนะครับแต่ว่าผมขึ้นมาไม่เคยชนนะครับโอ้ยสงสัยเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับก็เลยไม่ชนนะครับเด้อนะครับนี่นะครับลวงปู่กำลังทาสีนะครับเป็นสีทองนะครับบริเวณ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรนะครับทับหลังบอกครับทับหลังกระเบื้องนะครับมันไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่ดูไม่ชีอยู่ข้างล่างนั่นเท่ามดนี่นะครับเนี่ยนะครับมีช่างลูปหล่อคนหนึ่งนะครับเนี่ยช่างเกี้ยมนะครับเนี่ยโอ้ยบังไม่พ่อยใจพเห็นดอกเดิมนี่นะครับเนี่ยโอ้ยมันสูงนะครับนี่นะครับเมื่อกี้นะครับเงยหัวขึ้นมาก็โดนตรงเหลี่ยมนี่เลยนะครับนี่ โอ้ยสงสัยแอนตซินต้องแจกแล้วนะครับเนี่ยโอ้ยแจกอีเดียแอนตซินนี่แม่ออกเลือดออกเลยแม่ห้ามถ่ายมาด้านนี้เดอ้อ <c oughs> <c oughs> ห้ามถ่ายมาด้านล่างเดอ้อ <c oughs> <c oughs> นี่นะครับหลวงปู่พมาประกอบสัมปโยโครพร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหานะครับของพระเด็พระคุณหลวงตานะครับทำงานถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชานะครับวันนี้กับผมมาตมาภาพลงทุนมากที่สุดนะครับขึ้นมาสูงขนาดนี้นะครับปกติก็ไม่กล้ามานะครับวนวอรอบไปรอบมาแล้วก็ลงนะครับเด้อนะครับมีช่างใจนะครับมหาเล็กนะครับช่างที่ทํางานนะครับถวายพระเดชพระคุณหลวงตาตั้งแต่สมัยนู่นนะครับเริ่มก่อสร้างวัดบ้านโกบอมานะครับ ปูปูเองเลยบ่ครับนี่ครับบ่ครับมุ่นกระปูกระเบื้องนี่แม่งนังค่านี่แม่งจางสุดปูนี่ยจางปูน้ำพระยย่ำย่ำบ่เมนปูยากกระทู่บอขับนี่บ่ยากครับนอนเลยเมนบนนี่กระว่างาใส่ปูโอ<ห>้ยน,นะครับดูที่เหยียบของปูนะครับไม่ได้มีแผ่นแป้นแผ่นรองอะไรไม้กระด,ดานรองเลยนะครับเหยียบแบบนี้นะครับนี่ใส่เวลาบถนนครับเฮ้ S <S จักส้ม,ม่วงเลยแต่ถ้ามะนีอือ้อถ้ามาเต่งเท่าหุ่นบ่ครับนี่ค่คอยๆลงมาเรื่อยๆเตียงเด้อะนะครับนี่นะครับพรอแม่ครุบาอาจารย์ทำงานถวายบววันพุทธศาสนานะครับไม่ได้มีค่าจ้างแรงงานอะไรนะครับแต่ว่าอยู่ในที่เสี่ยงภัยเหลือเกินนะครับถ่ายไปด้านล่างก็ไปเจอพระอาจารย์นุบกอันนั้นนะครับกำลังล่อนสายอยู่นะครับเด้อแต่ว่าสูงเหลือเกินนะครับเบิร์ตกป็องแหรอครับสีนี้ อเอ้าขออนุญาตด้อบัเด้อผมก็ะิไปแล้วล่ะขอบคุณพ่อจารันมากๆด้อนะครับโอ้มวันนี้ยาวที่สุดนะครับ14นาที